คลิปนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่กล่าวว่าในวงกลมเดียวกันนะครับ มุมที่จุดศูนย์กลาง มุมนี้นะครับ จะมีขนาดเป็น2เท่า ของขนาดมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ก็คือ มุมนี้นะครับ จะมีขนาดเป็น2เท่าของมุมนี้โอเค ซึ่งก็เราจะต้องกำหนดนะครับให้ วงกลม O นะครับ มี มุม ABC กับมุม AOC นะครับ รองรับด้วยส่วนโค้งAC ส่วนโค้ง AC เดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะต้องการพิสูจน์ว่าเฮ้ยไอ้มุม AOC เนี่ยเท่ากับ2เท่าของมุม ABC ครับเราไปดูการพิสูจน์กันเลย ลาก เส้นผ่าน ศูนย์กลาง BD นะครับ ก็คือเส้นนี้ นี่ เส้นผ่านศูนย์กลาง BD เนื่องจาก AO นะครับ เท่ากับ OB นี่ AO เท่ากับ OB นะครับ ถามว่าเท่ากันเพราะอะไรก็เพราะว่า รัศมี ของ วงกลม เดียวกันครับ ส่วนของเส้นตรง AO กับส่วนของเส้นตรง OB เนี่ย มันก็คือเส้นรัศมีของวงกลม O นั่นแหละเอาง่ายๆ เราจะได้อะไรต่อครับ เราจะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม ABO นะครับ เป็นรูป สามเหลี่ยม เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ สามเหลี่ยม ABO คือรูปไหน นี่ครับอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยม ABO ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็น รูปสามเหลี่ยมนี้ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็เพราะว่า มันเป็น บทนิยามนะครับ ของรูป สามเหลี่ยม หน้าจั่วครับ บทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน ซึ่งในที่นี้2ด้านที่ยาวเท่ากันก็คือ AO กับ OB นะครับ จึงทำให้รูปสามเหลี่ยม ABO เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ ต่อไปครับ ดังนั้นมุม OAB นะครับ จะเท่ากับมุม OBA อันนี้นะครับ อันนี้เท่ากันเพราะว่า มุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ มีขนาดเท่ากัน โอเค ก็คือมุมไหนเดี๋ยวเขียน OAB นี่มุมนี้ แล้วก็ OBA นี่เท่ากัน อันนี้ก็เท่ากันเนาะ เนื่องจากมุม DOA นะครับ จะเท่ากับมุม OAB บวกกับมุม OBA นี่ก็คือ DOA นะครับ ก็คือมุมนี้ จะเท่ากับมุม OAB ก็คือมุมนี้กับมุมนี้บวกกันเนาะ คราวนี้มาดูเหตุผลครับ เหตุผลก็คือ ขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยม ผลบวกของขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับผลบวกของขนาดมุมขนาดของมุมภายในนะครับ ที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้นนะครับ มุมภายนอกก็คือมุม DOA ครับ มุมนี้ครับเป็นมุมภายนอก ส่วนมุมประชิดเนี่ยก็จะเป็นมุมนี้เนาะ มุมนี้เนาะ ของสามเหลี่ยมรูปนี้ ส่วนมุมนี้ไม่ใช่มุมประชิดก็จะเป็นมุม OAB ครับ ก็คือมุมนี้บวกกับมุมนี้เนาะ จะเท่ากับมุมนี้ ประมาณนี้นะครับ มุม DOA นะครับ จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม OBA อันนี้เพราะว่าเจ้ามุม OAB กับมุม OBA เนี่ยมันเท่ากันเนาะ ซึ่งพอมันเท่ากันเนี่ยบวกกันมันก็เหมือนกับเอาตัวเองคูณ2อารมณ์เหมือน x บวก x เท่ากับ 2x อะครับ แล้วก็ในทำนองเดียวกันเนาะ เราจะได้ว่ามุม DOC เนี่ยจะเท่ากับ 2 เท่าของมุม OBC เป็นลักษณะเดียวกันกับด้านบนเนาะ เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะครับ มุม DOC คือมุมนี้เนาะแล้วก็ OBC ก็จะเป็นมุมนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราพิจารณามุม DOC เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมุมที่อยู่ภายนอกนะ ส่วนมุมประชิดก็คือตรงนี้ถูกไหมฮะ ซึ่งเราจะได้ว่าไอ้มุมภายนอกเนี่ยก็คือมุม DOC เนี่ยมันก็จะเท่ากับมุม OCA บวกกับมุมOBC นั่นเอง ซึ่ง2มุมเนี่ยมันก็จะเท่ากัน ดังนั้นก็จะได้ว่ามุมนี้ก็จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม OBC อารมณ์เดียวกันเนาะ มุม DOC นะครับ ลบกับมุม DOA DOC เนาะก็คือมุมนี้ แล้วก็หักลบกับมุม DOA ก็คือมุมนี้นะครับ ก็จะได้เป็นมุมนี้เนาะ มันก็คือมุมนี้แหละ อันนี้คือที่ผมหมายถึงเนาะ ซึ่งมันจะเท่ากับ2 เท่าของมุม OBC ลบกับ 2 เท่าของมุม OBA ครับ นี่ 2 เท่าของมุม OBC แล้วก็หักลบกับ OBA ปุ๊บ ก็จะเหลือมุมที่เราต้องการก็คือมุมนี้ ก็คือเราง่ายๆ ก็คือจับมุมนี้กับ มุมนี้เท่ากันนั่นเองตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น สมบัติ ของการเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับสรุปละ มุม AOC เนี่ย จะเท่ากับ ก็เมื่อกี้นะที่ผมบอกไป ไอ้ที่สองมุมนี้ลบกันมันก็คือมุม AOC แล้วก็ มันจะเท่ากับ 2 อันนี้เราจะดึงตัวร่วมเนาะ เราดึงตัวร่วมก็คือดึง 2 ออกมา OBC นะครับ ลบกับ OBA ซึ่งจะเท่ากับ 2 เท่าของมุม ABC นั่นเองครับ ก็ ตรงนี้เนาะที่บอกไป A OBC แล้วก็หักลบกับ OBA ปุ๊บ มุมที่เหลือจะเป็นมุมนี้ก็คือ มุมที่เราต้องการ โอเคครับ สำหรับการพิสูจน์ในหัวข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ